มานาเหมือนเดิมค่ะ ไปดูแตง เอาแล้วไม่ซื้อเอาตะกร้าละโต ไม่ลงไปนะ ไม่ลงไปนะ มา จระเข้คาบคอนลงไป
ก็ด้วย แม่ขากูกี่ กูกู
ไปเดินไปเดินไป วันนี้เราจะไปเก็บแตงโตไปดูถั่วตัวเองด้วยล่ะ เราไม่ได้อัปเดตให้หลายวันแล้ว เก็บแตงสุกไปเยอะแล้ว เหี่ยวหมดแล้วแตง
แม่ป่าทำอันนี้
เอาลูกที่ไม่มีอันเนี้ยนะ ลูกที่สุกๆไปดูลูกที่สุกๆ
รังแกหนูนี่ถูกเลย
สุกยังนี่ <coughs> ยังไม่หลุดตัวนี่
นัง
เดินมาทางนี้
แม่ก็พอ
ให้เข้าทางไหน
ก็พอหนูทางนี้ โอ้ตาพอหนู พอหนูทางนี้โอ้โหมันโตลูกใหญ่เลย
ฟักทองอยู่ไหนฟักทอง ลูกใหญ่ไหม
ได้ไหม ไหน
ใหญ่ขนาดไหน
มันลูกใหญ่จะเริ่มต้น
<laughs>
ลูกใหญ่ไหม
มันใหญ่มันลูกใหญ่แม่
ฟักทองลูกโตเลย
มันโตตากินไหมนี่ไงหนูนี่ไง
ไหน ทำไมมันเหี่ยว
อยู่ข้างหลังบักลาเห็นไหมลูกโตๆ
พอลูกใหญ่
โอ้ลูกลูกใหญ่ข้างหลัง
เห็นไหม
มันเต็มสีรางมัน
เออ ข้างหลัง
นี่มัน
อุ้ยงูตัวบักใหญ่เลยไปแล้วเมื่อกี้นี่
มันตก อะไร
งูไม่เจองู ฟักทองมีกี่ลูกนับ
นุ่งของของนี่ค่ะแล้วก็เบาเบาเบาหนึ่ง
เออ
สอง ค่ะ
ไปไปเก็บทางนี้แตงมาทางนี้เดินมาหนุนแตง
แม่จะเก็บฟักทองอ่ะ
ฟักทองมันยังไม่หลุดไปเก็บแตงทางนู้นเดินมา
โอเค
เดินอ้อมมาหาแม่
หานวลมันหลุดไปหานวลมันหลุดวะ
ว้า วตะกอง
เอ้า
เอออย่าไปเปิดมันมามาที่นี้มาตารดน้ำ
เปิดมันร้อนมันร้อนไปเก็บแตงไปเก็บแตง
ตะกองอะไรมาก
<laughs> ปิดไว้ปิดไว้โอเคมันแดดร้อน
มันแดดร้อน
มันแดดร้อน
อันนี้ก็ปีกเหรอ
ค่ะปิดค่ะตารดมะเขือเห็นไหมมะเขือดูดิสุกยัง สุกยัง
ยายเก็บไปวานนี้ไม่สุกหรอก
อี เจตาโคตรน้องเลย
ช่วยลวกไปสุกวะดิ
ไหน
ช่วยลวกไปสุกกัน
แดดลวกแล้วหมดว่าในสุก
มันสุกเอาเก็บไปงัวหัน
ยายา
เอาเดี๋ยวมันจะล้ม
เอามะเขือตาโอ้โหเมื่อวานเราเก็บไปแล้ว
อุ้ย
ไปเก็บแตงไป
ต้อง
ไปทางนู้นไปแตงทางนู้นกระต้าทางนู้นตะกา
ถูก แม่ของหุ่น
ตาไปเก็บแตงให้ตา
เอาอย่าพาไปทางนั้นสิ กลับมาทางนี้
อย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบ
ไปทางนี้
อยากเอาปลาทอง
เอาค้อยมันยังเอาไม่ได้ฟักทองมันยังไม่โตมาทางนี้เดินไป
เหยียบไป
เดินไปหาตานะทางไหนเดินไป
ทอดูไหน
อ้อมมานี่อ้อมมานี่ เฮ้ยอ้อมมานี่
เดินไปหาตานะก่อน
นี่
มาเก็บแตงทางนู้น ไปเดินเลย
อย่างเครื่อง แจงมือเครื่องก็เก็บเลย
อันนี้มันปิดหมดแล้วเหรอ
เออ
เก็บเครื่องนะ
อันนี้มันแดกลงมาเหรอฟ้าเลยเหรอ
เก็บเครือ
นี่
รถได้มันแห้ง
ปลาทองน้อย ทองน้อย
ปิดไว้ค่ะโอเค
อันนี้มันไม่ใช่
อ่า
ทองน้อย
ออตหมาละผู้หนึ่ง
หลังจะหุง
เอามาเดินมาค่อยมานี้เดินมาทางนี้
ผมอยากเอาปิด
อ่าปิดไว้โอเค มาทีนี้
ปิดไว้มันร้อนปิดไว้
เดินมาหาน้องนนไปตะกร้าทางนู้น
ปิดฟักทองไว้มันร้อนนะ
เอาเดินมาไปทางที่เดิมตะเดินไปทางเดิม ไปทางเดิมมาโตะ
อันนี้ปีกไง
ปิดแล้ว
มันจะการแหล
นู่นนู่นไปทางน้องนู่นใกล้ๆทางนู้น
ถ้าน้องไปเก็บแจงไป
ไปทางน้องบอกว่ามาทางนี้โอ้ย มาทางนี้ บอกไม่ฟัง
จะดู
เดินนู่นนู่นไปแจงอยู่
มาเดินมา เห็นยัง
เราเดินไปเรายืนอยู่
เอาตะกร้ามาทำไมนู่นตะกร้าไปเก็บตรงนู้นแตงหลุดแล้ว
เก็บแจง
ควันมันหลุดแล้วนะ เดินไป เดินไปเดินไป ไปอีก เออนั่นแหละหยิบเอาใส่ตะกร้า
นี่ตัวแล้วก็ตุก
นู่นนู่นหน่วยนู่นนู่นนู่นลูกนู่น หยิบเอา
แล้วของ
นี่เห็นไหมเนี่ย อะไรกินน่ะกากินละเดินไปเอาหยิบเอาโต๊ะเดินมา ลูกนี้มันยังไม่หลุดเดินไปอีกข้างหน้านะ
คุณทุงก็จับเฉยๆคุณไม่
มันดุแล้ว
เออ
น่าเด็กเลย
นี่ลูกข้างหน้านี่
มันดุแล้วอ่ะ
หลุดยัง
ดุแล้ว เอาปีกไว้เอาปีกไว้มันไม่ตุกเลยเนี่ย
เก็บเอาสิ นี่ลูกนี้มันหลุดแล้วนี่
มันดุแล้ว
นี่ <laughs> เก็บใส่
แล้วถ้ามันไม่ดุมัน
หนูมันกินนี่ เอาใส่ตะกร้า เก็บใส่เออ
ไม่ปีกวันนี้มันดุ
สองมือสอง เก็บใส่เลยไม่เป็นไร เก็บใส่
แม่อันนี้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 มันเอาปีก
อ๋อนี่
แม่อันนี้เอาปีก ปีกมันเบอร์อันนี้ก็ปีก
หลุด ไหนดูดิ มันควนหลุดหรือยัง อ๋อมันแห้งแล้วนี่หลุดเลยดึงเอา ดึงเอาใส่ตะกร้า
ไม่คนอยากเอาดูเต็ก
เก็บ ลูกเล็กนั้นยังไม่ได้นี่ลูกเล็กนี้ได้
อันนี้ลูกเก๊กเหรอ
เออได้เอาหยิบเอา ตาเอาตะกร้ามาให้พี่ใส่หน่อย
โอเค
เออ ใส่ว่าใส่ตะกร้าหยิบใส่
อันนี้มันเน่าแล้วเหรอ
เออมันเน่าดึงออก
โอ้
ใส่ทั้งนั้นเลย
ใส่กล่องแม่
เอาวางลงเลยค่ะ เออวางลง
อันนี้พอดีอันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันโดน
วางลงวางลงเลยนะ วางลงเลยค่ะ
ตัวกากแม่
ตาเอาลูกนี้ใส่ นี่ลูกนี้ใส่
นี่ตัวแล้ว
เอาหยิบใส่
มันโด่งอันนี้
อ่ะหยิบใส่เลย
อันนี้
สองมือสองมือ
อันนี้เนี่ยมันเน่าแล้วเหรอ
เออวางลงไม่เป็นไรไม่เน่ามันหลุดเฉยๆวางเบาๆน้อยโอ้ย แตกพอดีละ
แต่ไม่แตกเลยไม่อยู่ในตะกร้ามันไม่แตก
ยังไม่หลุดทางนี้ เขือเทศกำลัง กำลังสุก เก็บไปอันนี้พอดี
เอานี่ปิด
เออปิดไว้ แดดแรง
โอ้ยลูกมันเจ็บ ตอนแล้วเลย
เปิดด้วยไงเปิดเฟื่องออกท้ายเอา เปิดออกเปิดเฟื่องออก
เน่าหมดแล้ว
นี่ก็เอาปิด
หมายมันอ่อนๆเอา
อันนี้มันดูแล้ว
โอ้เก็บไปควายเลย นิ่มหมดแล้ว
แม่มันนิ่ม
อืมนี่ก็แตกแล้วนี่
แม่คะ
โอ้ มันพอเก็บหมดแล้วนี่ เอาไว้มันก็มันนี้ละ
แม่คะ
เอาไปใส่ตะกร้า เอาตะกร้ามา
ตอนแล้ว
ดูมะเขือตรงนี้โอ้โห
แม่พี่โตจะเอาจะเอาปีก
ปิดยังไงใส่ตะกร้า
พอแล้วมันเรียกมันดุ
อืม
โอ้ย ทำไมอ่ะ แหงแหง
ดึงดีๆไป โอเค
แหงแหงเลยไป อยากไปทางนู้น นี่อันนี้รังดี
ยกตะกร้ามาด้วย
หนักกลาง
ยกมายกมา
อุ้ยหนักกลาง
เออวางลงเอาใส่ลูกนี้
อันนี้มันแตก
แตกก็เอาใส่เลย เอาไปทำอันนี้ เบาๆโอ้ยโยนเอาดิ
อันนี้ก็แตกเหมือนกัน
อ่ะยกดิ ใส่
นี่ก็เอาปิด
นี่ลูกเล็กๆตะข้างหลัง
ตัวแล้ว
เออดึงออกมา
แม่นี่เราเอาปิดตรงนี้พี่โต
ใส่ เออ
ก็เจอลูกเด็ก โอ้โหอยากเอาปิด
อืม
นี่มันมีลูก
นั่นสองหน่วยเป็นไร มันหน่วยไงไปท้าย
เออ
ค่ะ อ๋อขอตอบไม่หน่อย
ฮะ
ตอบไม่หน่อยด้วยขอลูกเด็ก
อ่ะถือมาถือมา
น่ารัก น่ารัก
ถือมา
ไม่ ไม่ตัว
<laughs> ตายตาย
อืมอืม
<laughs>
ตัวหน่อย แม่เอานี้ มันอยากเอาด้วยมัน
เออเออเออ
ดุ มันตัวนี้มันดุแล้วอะ
ยังไม่สุกเลย นี่แหละสองลูก
แม่นี้นี้จะเอาเสกตะกร้าใช่ไหมทำไม
ยังไม่สุกสองลูกนี้
นี่อันนี้นี่ถูกจัง
ลอง อืมใส่เลย
เมื่อกี้มันตก
ไปเดินไปแตงโมน้อย
แกมูน้อย ฉันอยากกินแกมูแซ่บแซ
นั่น่ไงไปหยิบเอาแตงโมหน่อยไหมเดินไป
บ
นั่นแหละเออใช่ไหม
มาโน
เออ นู่นท้องโตะแตงโมลูกหนึ่งใช่ไหมนะ
แม่คุณอยากเอาที่นี้
เอาเด็ดเอาเออ
คุณชอบ
เออ
นี่ก็ดูเก๋ น้องเมนูหนูนะ
นี่แตงลายเก็บไว้
มา
สุกยังนี่แตงลาย
ตกแก้ว
เออเก็บเลย ดึงขวดนะ โอ้ยไป ขวดมันหลุดแล้ว
เก็บแล้ว
เก็บเลยมันเคลียร์มันแห้งหมดแล้วเอาไปใส่
เก็บแล้วล่ะ
ถือดิ
มันไม่ใช่ยากา
เดี๋ยวไม่กินก็ให้วัวเรา ไปเลย
ตอนนี้มัน
อืมยังแข็งอยู่
อะไร
มันแข็งอยู่เอาไม่ได้
ลองมันนี่นี่ว้าว
ไม่สุกไม่เอาไม่เอา มันยังไม่นี้
คนดู
เอาดู
โอ้โห มุดจริงเลย
<laughs> หมดกินเลยแหละเอาไว้มันสุกก่อนวางลง
มาดูนี่โอ้โห
วางลงค่ะ
นี่ไง
อืม
แม่วันนี้ตะกองไม่ดูเออ
อืม
มันนี่ถูก โอ้ ยังไงชอบกินปลาทองอ่ะ
หืม
ของหิวปลาทอง
เออ แล้วมันยังไม่สุกรอมันก่อนนะหรือมีกี่ลูกห้าลูก
นี่นะ ที่จริงมันหนุกแล้ว
ปิดไว้ก่อน ยังไม่สุก ปิดไว้
ที่โตปิดไว้
เออปิดไว้
ที่โตเอาเอานี้มาแล้วก็เอาปิดไว้
วันนี้มันไม่มี
วันนี้มีเลย
มันเพิ่งเกิดเนี่ย
อันนี้นี้เอาเอาลูกเข้าไป แม่ ที่โตที่โตเห็นเห็นว่านี้ อันนี้มันหนุก หนุกเว้ย
หลุดยัง
ถูกแล้ว
แล้วก็ยิงออกมายังไม่หลุดเลย
อันนี้นี้ยังไม่อยู่
วางไว้ก่อนมันยังไม่สุกตัวนะ
มันถูกแล้วอ่ะ
ยัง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 วางไว้ก่อนโอ้
โอ้ย
เอาวางไว้ก่อนมันยังเขียวๆอยู่เลยปิดไว้
นาง
เออไปพอแล้ว
นางมันเต้นดีแดงอยู่เลย
หมดแล้ว ปิดไว้
นางให้ตุกดีแดง ไอ้
เขือเทศโอ้โห
นี่ขา ตัวแล้วแม่ก็อยากกินพัดทองแล้ว ผมอยากกินพัดทองแล้ว
เออเออโอเค